โหราศาสตร์พม่าแนว 18 อรหันต์โดยดองสุริยเนตร เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่ 12 ถึง 13 มิถุนายน 2542 เราได้เปิดเผยการทายเรื่องบุตร จากเรือนปุตตะแนวพิสดารที่ยังไม่เคยเปิดเผยมาก่อน เนื่องจากเราได้ถูกขอร้องให้นำออกมาตีแก่อย่างชัดเจนหน่อย และเราเห็นสมควรแก่เวลา เพราะเรายังหมกเม็ดเอาไว้อีกและหวังให้นักพยากรณ์ของเราได้อาวุธลับเพื่อทำมาหากิน ตกเดือน 12 ปีกุล พุทธศักราช 2490 อายุ 52 ปี ปุตตะเลข 5 ต้องได้เลขรังสี 1 มาอ่านที่แผนวาสนาดังนี้ บุตรคนแรกที่ได้เป็นลูกสาว เทียบได้ 1 มหาสิทธิโชค เทียบได้ 1 ญาติ เราแปลเพียงเท่านี้ก่อน เมื่อได้บุตรคนแรกจะเป็นหญิงหรือชาย ทายว่าให้คุณแก่พ่อแม่ และญาติทั้งสองฝ่ายพื้นชีวิตหนีความจน ต้องมีฐานะดีขึ้นตามลำดับ และเราต้องยึดมหาบทแน่นอนที่สุด กรุณาทำความเข้าใจก่อนว่าวิธีหารังสีของเรือนปุตตะ เราต้องใช้เลขรังสีของเรือนปุตตะเอา มาเทียบในแถววาสนาก่อน และพุ่งไปหาที่มหาบท สนุกและแปลกใช่ไหม และได้ผลจริงๆด้วย ดาวปุตตะแปลงเป็นเลขรังสี ดาว1เลขรังสีได้4 ดาว2เลขรังสีได้7 ดาว3เลขรังสีได้5 ดาว4เลขรังสีได้4 ดาว5เลขรังสีได้1 ดาว6เลขรังสีได้3 ดาว7เลขรังสีได้7 ต้องท่องและเทียบก่อนมิฉะนั้นจะใช้ผิด ปุตระเลข5ต้องใช้เลขรังสี1 มาอ่านที่แผนวาสนาดังนี้ 5 3 1 6 4 2 7 4 6 1 3 5 7 2 บุตรคนแรกที่ได้เป็นลูกสาว เทียบได้1มหาสิทธิโชค เทียบได้1ญาติ เราแปลเพียงเท่านี้ก่อน เมื่อได้บุตรคนอรกจะเป็นหญิงหรือชายถ่ายว่าให้คุณแก่พ่อแม่และญาติทั้งสองฝ่าย ฟื้นชีวิตหนความยากจนต้องมีฐานะตามลำดับ เพราะเราต้องยึดมหาบทแน่นอนที่สุด เลข1มหาบทเป็นปูติ 1 ปูติ ถือว่าสถานใจมันมีดีและเสียคู่กัน เราขอเปิดเผยความจริงของมหาบทเรือนปูติมันเป็นเรือนที่ทำลายก่อน แล้วจึงจะผ่านร้ายไปเป็นดีได้เท่ากับมันจะต้องเสียก่อน ตำราพม่าเขาเรียกปูติว่าเน่าหากเราไม่พิจารณาให้รอบคอบ เราต้องการทราบว่าหากเรามีบุตรเราจะได้ พึ่งพาบุตรไหม เอาเลข4ไปจับตามแผนท่าสีมัชฌิมาอธิบดี มักจะมีบุตรไม่มากและคุณภาพปานกลางแต่มีความคิดดีสี่พันธุอธิบดีบุตรของเราจะอยู่ร่วมกับพ่อแม่ไม่ยอมแยกเผ่าพันธุ์ไปที่อื่นแบบไม่แหกคอกสี่ทาสีอธิบดีเมื่อเราได้บุตรไม่น่าหนักใจเขารับผิดชอบชั่วดีด้วยตัวเขาเองสมองใช้งานได้ดีสี่มหาโจรอธิบดีไม่ขี้เกียจหลังยาวมีความว่องไวตัดสินใจด้วยตัวเขาเองสี่อัตตาอุทิบดีอย่าห่วงเลยแม้มีบุตรบุตรจะต้องรับฟังเชื่อฟังพ่อแม่ด้วยความชื่นใจ สรุปว่ามีบุตรก็ดีจะมีบริวารก็ดีใช้งานได้พุทธไม่เสียครับ เท่าที่สอนกันมานี้ยังไม่ได้ถามเลยว่า บุตรเกิดวันอะไรเราถือว่าเทพเจ้าเบื้องบน ประทานบุตรให้เราชื่อเสียงเรียงนามอยู่ในบัญชีภาคสวรรค์แล้ว อยากรู้ก็ขึ้นไปอ่านเอาเองซีเราเอาตัวเลขตามวาสนาเท่านั้น เพราะเบื้องบนเขาคิดเองว่าจะให้เรามาแบบไหน อย่างได้ลูกชายคนที่สองเป็นเลข6ธงชัยบุคลิกภาพ อ่อนน้อมคล้ายหญิงนิดๆแต่คนแรกกลับเป็นสาว ดาวเลข1เป็นคนสู้คนคล้ายผู้ชายแต่ถ้าเกิดได้บุตรคนที่3จากเลข6ต้องวิ่งไปที่เลข4แถว วาสนาได้4มหาโจรและอัดดาน่าดูชมก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง บุตรสาวคนแรกได้อิทธิพลเลข1บุตรชายคนต่อมาได้อิทธิพลเลข6เสาอาตมาของท่านประจักษ์เสาอาตมาบุตรสาวได้รังสีเลข1ยิง7คู่ธาตุไฟคำว่าไฟคือมีความร้อนในอาชีพของพ่อและวุ่นไปถึงแม่ด้วยนะ